พอกินของคาวเสร็จนะคะ แล้วก็มากินของหวานกันนะคะ วันนี้เป็น อ่า ขนมไข่กบไข่เขียดหรือ อ่า เม็ดแมงลักน้ำกะทินะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบมีห้าอย่าง ดูเหมือนจะเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นของที่หาง่ายๆนะคะ เม็ดแมงลักนะคะ ก็มีราคาค่อนข้างถูกนะคะ มันมีเป็นแบบ ซองๆตามร้านที่เขาขายพวกธัญพืชพวกขาย อ่า ขายส่งที่จะมีไข่เค็มถั่วเขียวถั่วแดงอะไรพวกนี้ค่ะ เราซื้อมาในราคาซองละสิบห้าบาทนะคะ ก็วันนี้ใช้ไปทั้งหมด สามช้อนชานะคะ ซึ่งเวลามันพองตัวออกมาเนี่ยมันจะได้เยอะมาก เอาอีกแล้วทุกช็อตเลยช่วงนี้ นะคะ เอ่อ เขาบอกว่าเม็ดแมงลักนี่มันจะสามารถพองตัวได้ถึง สี่สิบห้า เท่าก็น่าจะจริงนะคะ เพราะว่ามันเม็ดเล็กๆ แล้วก็พองออกมาได้ขนาดนี้นะคะ คือ อ่า พอมันพองออกมา สาม ช้อนที่เราทำเนี่ย สาม ช้อนกาแฟเนี่ย มันได้ประมาณถ้วยข้าวที่คนกินจุคนหนึ่งเลยนะคะ นั่นน่ะคือที่ปกติอะ เราจะกินกับนมเปรี้ยวแล้วก็โซดานะคะ ก่อนในก่อนนอนหรือตื่นเช้ามาเราก็จะกินประมาณนั้นนะคะ แต่วันนี้ก็ อ่า เปลี่ยนมาเป็นเม็ดแมงลักน้ำกะทิหรือขนมไข่กบไข่เขียดในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ก็มีน้ำเปล่านะคะ ซึ่งเป็นน้ำดื่มเราเนาะ แล้วก็เม็ดแมงลัก สาม ช้อน ที่เราแช่น้ำร้อนเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ มันก็จะพองออกมาแล้วเราก็มาล้างเตรียมไว้นะคะ มีน้ำเปล่า มีน้ำกะทิ มีเกลือ มีน้ำตาลทราย วันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็มีอยู่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ เมื่อเราต้มน้ำกะทิผสมน้ำเปล่า เพราะเราไม่อยากให้มันมันมากเนาะ แล้วก็เกลือนะคะ เดือดเดือด เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำตาลลงไป อ่า ความหวานแล้วแต่ชอบนะคะ วัน วันนี้เราก็ใส่น้ำตาลประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนกาแฟ ไม่เค็มค่ะ กำลังนัวเนาะ คืออาหารของหวานอะไรทุกอย่างพยายามอย่าขาดเกลือนะคะเพื่อนๆ บางทีมันขาดความนัว มันจะมาเค็มอยู่แค่น้ำปลา หรือ เค็มอยู่แค่รสดีซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาร้าอย่างเดียว อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะคะ ทุกอย่างมันขาดเกลือไม่ได้จริงๆ แม้ว่าเครื่องปรุงหลายอย่างมันจะเค็มมาจากเกลือแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องการความเค็มของเกลือโดดๆนะคะ แม้แต่ขนมหวานถ้าเกลือไม่พอเนี่ย สังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราไปซื้อขนมหวานมากินปัจจุบันเนี่ยจะออกแนว หวานจืดๆหวานไม่นัว คือมันไม่กลมกล่อมอะเนาะ อืมค่ะ พอน้ำกะทิเดือด เติมน้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ชิมดูว่าเออเรานัวไหมหวานไหม แค่นี้พอไหม ก็เอาเม็ดแมงลัก ที่เราแช่แล้วก็ล้างทำความสะอาด เตรียมไว้เนี่ยนะคะ เทลงไป คนๆๆๆปิดแก๊ส แล้วก็ รอให้มันเย็นตัว แล้วก็ นำมาโซยได้เลยนะคะ เจ้าของขอสอนเนี่ยอันนึง เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปกินมั่งนะคะ